สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ตลาดหนองแรด เอาแม่ตลาดหนองแรดมันอีกหม่องหนึ่งบ่แม่นบ่
ก็นี่ตัวนี่ได้งานเฮาก็คิดว่าก็อยู่นี่เด้อล่ะ
บ่ผม search เบิ่งตลาดหนองแรดมันที่ว่าเฮาย่างไปพุ่นเด้
แม่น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 
นี่ตลาดอีหยังนี่บ่ฮู้คือกัน
อันเดียวกันนั่นล่ะ
บ้านหนองหัวแรด ตำบลอีหยังล่ะคือลืมแล้วบัด
ตำบลแหลมทอง
บ้านหนองหัวแรดตำบลแหลมทอง
ตลาดนัดหนองหัวแรดตำบลแหลมทองอำเภอหนองบุญมาก
หนองบุญมาก จังหวัดโคราช
แม่น
เดือนเก่าครับพี่น้องครับ
หมองเก่าหมองเดิม
ที่เดิมที่เรามา
แต่พูนแต่เสือกแรกพุ่น
ตอน ตั้งแต่ ช่วงต้นฤดูกาล มานี้แล้วเทื่อหนึ่งนะครับ วันนี้แดดดีมาก มื้อวานนี้งานยกเลิกนะครับบ่ได้เล่นครับพี่น้อง
ท้องฟ้าแจ่มใส
อยู่ บ้านหนองแค ราศีสไลศรีสะเกษนะครับ เจ้าภาพเพิ่นยกเลิก
บรรยากาศฝนฟ้าตกหลายเล่นบ่ได้ล่ะ
ฝนฟ้าบ่อำนวย
อืม
ดินหล่มรถติด
อืม
เมื่อวานรถบัสติด ติด4คันพู้นบ่ ติดหล่ม4คัน <coughs> บ่สามารถตั้งเวทีทำการแสดงได้ครับ งานเมื่อวานก็เลยยกเลิก เพิ่นก็ พามาท่าอยู่หน้างานเลยนะครับ ออกมาจากที่นู่นเลย
บ่ทันมีหม้องตากค่ะเวทีตั้งแล้ว
ท่าเวทีกลางก่อน
เอ้าก็รู้ตัวอยู่ไหม
จั่งสิท่า
ไม่ต้องให้บอกเยอะแยะ
เอา <laughs> เตรียมของลงมาไว้ท่าแล้ว
เอาศาสตร์ลงมาปู แล้วก็ย้ายใช้ศาสตร์ทัน
โอ้ยป้า
มื้อนี้ทรงสิเบิกบานเนาะมื้อนี้เนาะ
เฉยๆ
เฉยๆเฉยๆ
<laughs> เฉยๆ
เพราะว่า เข้าไปยังไม่รู้เลยว่าจะได้ดูดบุหรี่หรืออ่านหนังสือการ์ตูน
นี่นะ
<laughs>
ว่าที่เข้าไปไม่รู้คือไม่รู้จริงๆว่าจะอ่านดูดบุหรี่หนังสือการ์ตูนจริงนะ
รถ เวทีเรากำลังทยอยมาครับ
มาง่ายบ่เนาะรถบัสแปดข่อยเนาะ
10 โมงแล้วตัวนี้ เอารถบัสเขาเจ้าไปจอดอยู่ไส
แล้วก็พักอยู่วัดแหมพักวัดอยู่พักอยู่หลวงปู่สุขแหม
อ๋อ อยู่วัดหลวงปู่สุข
แม่นที่วัดหม้องอีหลาน้อยไปอัน หาเพิ่น
ในนี่บ่ในอำเภอนี่บ่
แม่นใกล้ๆนี่บ่ไกลดอก หลวงปู่สุข ประมาณ10กว่าโลนี่ล่ะ
ไกลก็เข้าอยู่ตัวนี่
เนาะ คิดว่าเพิ่นทักมาบอกแม่อยู่เด้เพิ่นฮอดแต่ตี
เข้า
4
3 โลเลยแม่
สิบ่บ่ายๆพู้นบ่เขาเจ้าจั่งสิมา
เอาแล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นตัว
จะกี่โมงกี่ยามก็ช่างแต่ขอให้รถขนเข้ามา ก่อน
ฝากไปถึงรถขนฝ่าวมาเด้อ
ฝากรถขนฝ่าวไม้จ้าถ้าจะได้สดอยู่หันละ
เออ เออไลฟ์สดบ่ได้นี่
ไม่รู้อะไรรถถ้าแล้วสดแล้วคือรถแล้ว
เออ แม่นบ่เขาไลฟ์สดแสดงว่าถึงรถแม่นบ่
อะไรสดไปแสดงว่าขึ้นรถแล้ว
จัดหมูกระทะมื้อแลง
เพื่อ
นี่ข้างหน้านี่เพิ่นเห็นข้างหน้างานนี่
หรือว่าเขาเจ้าปิดกิจการไว้แล้ววะแต่ว่าเที่ยวก่อนเขาเจ้าขายอยู่เดะ แต่ว่าบ่ได้กินญ้อนว่ามันค่ำหรืออิหยังนี่ล่ะ มีร้านหมูทะอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ ข้างหน้างานก็เป็นโรงเรียนนะครับ
แม่น
ของงามฟังกันด้วย
โรงเรียนหัวแรด ห้องน้ำสิมีสองฝั่ง
พู้นฝั่งพู้นก็มี
แม่น ฝั่งหม้องเขียวๆแม่นบ่ นั่นบ่อันเก็บของข้างห้องน้ำบ่แนมไป้นั่น
เอ ยอันป้ายๆนะแม่ขาวๆนะ
เออ
ฝั่งพู้นสิราคาย่อมเยากว่า
<laughs> จักย่อมบ่ย่อมก็อาบฝั่งนี้ล่ะเดี๋ยวรอบก่อนนี่ก็ได้
รอบก่อนอาบฝั่งนี้
อาบฝั่งนี้ตัวแม่ก็พาน้องแฝดอาบนี่ตัวแม่ว่าแพงบ่ถืออาบโลดว่าแต่มีน้ำแม่ก็ว่าจั่งซี้ตั่ว
ครับ
เขาบ่หาบน้ำให้เราอาบได้หาบละซาวว่าซั่นดอก
อาบมันสะใจเลยสาวบาท
เออ
อาบมาแต่เฮือนแล้วไหม
เขาบ่ได้จำกัดลิตรเดะล่ะอาบ20 บาทก็ได้
<laughs> มันก็อาบซ้ำอาบได้ล่ะลูกเอ้ย
เลิกแล้วเห็นนำไหมข่อย
เซเว่นเขาสิมาส่งอยู่เดะเนาะมันไกลส่ำนี้เนาะ
แม่
ทางเซเว่นก็นะ ตายแล้วเลยบอกคลิกโทรศัพท์บ่ถือแล้วอะ
สั่งชาเย็นให้ผมนำแหน่
เดี๋ยวแม่เฮ็ดอันนี้ก่อน
ชาเย็นเย็นชา
ปลอมจนเล็บจริงหาย
แล้วเดินสำรวจ รอบบริเวณก่อน มีรถเครื่องปั่นไฟมาถึงแล้วครับพี่น้อง รถปั่นไฟ รถลิฟต์ รถอุปกรณ์การแสดง รถเครื่องเสียง รถตู้ลำโพงก็มาแล้วนะครับ2คัน รถเวที รถ อิหยังล่ะ รถขนไฟก็มาแล้วครับ จอดเทียบแล้วพี่น้อง กำลังสิเอา โครงเหล็กลงนะครับ เอานั่งร้านลง ตั้งเวที ได้เวลาแล้วครับ <coughs> ตอนนี้ข้างหน้า มีร้านค้ามาตั้งกระจอกระแจแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเพิ่น น่าจะบ่ทันขายนะครับ ทันได้ลงของ อยู่หน้างานเป็นโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดนะครับพี่น้องครับ หน้าโรงเรียนเลยนะครับ งานเราวันนี้ เดินนี่แหละพี่น้อง ที่เก่าที่เดิม บ้านหนองหัวแรด ตำบลแหลมทอง อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดโคราช เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้างหน้านะครับ ทางเข้างาน นั่นเป็นร้านหมูกระทะนะครับผม ทางเลี้ยวเข้ามาเป็นร้านหมูกระทะ มาเที่ยวก่อนนี่เห็นเพิ่นเปิดขายอยู่แต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าปิดหรือยัง ถ้าเพิ่นบ่ทันปิดก็สิจัดครับมื้อแลง รู้สึกจะกินหมูกระทะมากเลย นี่ครับผมเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้างาน เวทีเฮาตั้งข้างในนะครับ หันหลังใส่ฮ่มไผ่หันหน้าออกมาถนนนะครับ หันหน้าเข้าโรงเรียน ถ้าไปทางนี้เลี้ยวซ้ายไปจักหน่อยครับ ย่างออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย เป็นตลาดเป็นเซเว่นนะครับ ประมาณโลหนึ่งนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มารายงานให้พี่น้องได้รับทราบว่ามาฮอดแล้วครับ นี่แหละลานทำการแสดงของเฮามื้อแลง <coughs> บ้านหนองหัวแรด ตำบลแหลมทอง อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดโคราชนะครับ ฝากพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานกันหลายๆครับมื้อแลงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ